สภาผู้แทนที่เราอยู่ ผมต้องขอบคุณนะครับ ต้องขอบคุณท่านอดีตประธานรัฐสภา ท่านชัยชิดชอบนะครับ ที่ได้กล้าหาญ ที่จะ ตั้งงบประมาณนะครับ ที่จะสร้างรัฐสภาใหม่ นะครับ จนมีที่อยู่อาศัยของ รัฐสภาในวันนี้ ถ้าไม่มีท่านชัยชิดชอบ วันนี้ไม่มีสถานที่แห่งนี้ สอง ต้องขอบคุณท่านชวนหลีกภัย ท่านอดีตประธาน รัฐสภา ที่ท่านกล้าหาญ ที่จะเข้ามาใช้สถานที่แห่งนี้ โดยที่ยังไม่ได้รับมอบ ยังที่ไม่รับการส่งมอบ และท่านใช้มาจน 5 ปี นะครับอันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่าน และผมก็ต้องขอบคุณท่านวันมูหะมัดนอร์ มะทา นะครับ ที่ท่านกล้าหาญนะครับ ที่จะปรับปรุงซ่อมแซม แล้วก็ต่อเติมสิ่งที่มันขาดไป คืองบประมาณ หมื่นกว่าล้านที่ใช้ ก่อสร้างรัฐสภาแห่งนี้ จริง ๆ แล้วมัน 20,000 กว่าล้าน ถูกตัดงบประมาณ ก็ขอให้มีที่อยู่ก่อน นะครับ ขอให้มีที่อยู่ก่อน งบประมาณที่ถูกตัดไปค่อยตั้งงบประมาณแต่ละปีแต่ละปีเพิ่มเติม เพื่อให้ครบ ตามแบบแผนแม่บท นะครับ แบบแปลน ต้นแบบนะครับ ที่เขาได้ออกแบบไว้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถามว่าจำเป็นไหม คืองบประมาณ แต่ละกระทรวงทบวงกรมหรือแต่ละหมู่บ้านตำบล นะครับ ของรัฐสภาก็เหมือนกัน กว่าจะถูกบรรจุในเล่ม งบประมาณ 20,000 กว่าหน้านี้ ยากลำบากที่สุด ของสภาผู้แทนราษฎรขอไปหมื่นกว่าล้าน อนุมัติมา 8,000 ล้าน ถูกตัด ถูกตัด บางโครงการที่จะพัฒนา ก็ไม่ได้สักปี นะครับ ดังนั้นเนี่ย ความยากลำบากที่เราได้มาเนี่ยนะครับ ในฐานะที่เป็นผู้บริหารของรัฐสภา ผมยืนยันปกป้องงบประมาณของสภาเต็มที่